ความมุ่งมั่นเข็มมุ่งอะไรท่านมีร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนความสำเร็จจะมีมากมีน้อยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเราก็เข้าใจ แต่อย่างน้อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงก็ชื่นชมโรงเรียนเทศบาลบูรพาในนามทางบวกทางบวกตั้งแต่ชื่นชมผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและท่านมีตำแหน่งเชี่ยวชาญเยอะแล้วก็ดูแลลูกศิษย์ผมดีครับ ผมพูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญหมอหลี
<laughs> เดี๋ยวก่อนหมอลีจะจะพูดนะครับผมเสริมดรนิรมิตนิดนึงก็คือว่าที่ดรนิรมิตพูดเมื่อสักครู่ว่าเราจะมีการจัดขยายเครือข่าย ก็ก็นั้นก็หมายความว่าประมาณเทอมหน้าเราจะมีโครงการเฟสสอง เฟสสองก็คือเราจะมีการขยายเครือข่ายนอกเหนือจากเจ็ดโรงเรียนที่ที่ที่เราทำอยู่แล้ว โดยเราจะ ดำเนินการโดยจะคัดเลือกโรงเรียนที่เรียกว่า node เป็นหัวหน้า node node คือคือกลุ่ม cluster กลุ่มกลุ่ม node โดยที่โรงเรียนแห่งนี้เราก็เล็งเป้าหมายไว้แล้วว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นหนึ่งใน node ซึ่งภาคอีสานจะมีประมาณแปด node นะครับก็ก็อันนี้เป็นหนึ่งใน node ทีนี้ลูกข่ายของเราเป็นใครลูกข่ายของเราก็คือเป็นโรงเรียนเทศบาลนี่แหละนะครับซึ่งดร.นิรมิตก็ได้นำเรียนแล้วว่า มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นต้นแบบคือคือคงจะไม่มีเรื่องของสมาธิสติเพียวๆคงจะมีเรื่องอื่นเข้ามาผสมผสานเข้าไปด้วยและก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้าว่าโรงเรียนพระราชทานก็น่าจะได้พอพอโอประกาศหรือยังว่าได้เป็นครู ยังไม่ประกาศน่าจะได้อีกนะ พอดีผมเป็นวิทยากรโครงการ รางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีอยู่นะครับผมอยู่เป็นถ้าผอโอเป็นได้รับคัดเลือกผมก็คงจะเป็นวิทยากรพี่เลี้ยง เพราะว่าปีที่แล้วผมเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงในหกศพในในในอุบลเรา ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือก็ดีใจด้วยว่าผลการประเมินสพสคงจะได้ระดับดีเยี่ยม ทุกมาตรฐาน <laughs> โอเค ตอนนี้อันนี้ผมพูดเฉยๆนะผม ผมไม่ใช่ผู้ประเมิน <laughs> ผมดีใจด้วยว่าน่าจะน่าจะผมเท่าที่ผมดูนะโรงเรียนเราน่าจะมีโอกาสได้ได้ดีเยี่ยมเพราะว่าเรามีการดีเยี่ยมได้มาจากไหนดีเยี่ยมก็คือได้มาจากหนึ่งเราดำเนินการ อย่างอย่างต่อเนื่องเรามีเราไม่ใช่ว่าทำเป็นอีเวนต์ชั่ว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 ครั้งชั่วคราวแต่ถ้าเรามีการทำงานมาอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสามปีอันนี้ก็ได้ดีมากแล้วถ้าดีเยี่ยมก็คือต้องมี best practice และมีนวัตกรรมคือ innovation อันนี้ก็จะได้ดีเยี่ยมแล้วซึ่งซึ่งที่นี่มีนวัตกรรมเยอะ
แล้วนำมาขยายผลที่โรงเรียนค่ะเราก็ได้ดำเนินการเรื่อยมาตาม สคริปต์วิดีโอที่เราได้นำเสนอเมื่อกี้ก็คุณครูก็ได้ร่วมมือร่วมใจกัน รับรู้ว่าเราต้องมีการ สมาธิเพื่อให้เกิดสติในองค์กร แต่ก็อาจจะพูดถึงปัญหาไปด้วยเลย เพราะว่าเรามีกิจกรรมงานหลายอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้เต็มที่ แต่เราก็ทำกิจกรรมทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ถ้าเราไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ แล้วก็ทำงานต่างๆไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการที่จะก้าวต่อไปนั้นก็ต้องคุณครูทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกัน ได้มาถึงจุดนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ก็ ขอบคุณครับขอบคุณท่านรองมณีก็ ต่อไปนี้ก็ก็จะเชิญท่านหมอลีเป็น ฝ่ายนำวง dialogue นะครับในในกิจกรรมก็ก่อนก่อนที่หมอลีจะขอ note taker สักสองสองคนสามคนใครจะเป็นคนช่วยบันทึกหน่อย ช่วยช่วยบันทึกหน่อย
ครูอาจจะ
คุณครูบันทึกเท่าที่เราบันทึกได้นะว่าแต่ละคนพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วแล้วท้ายที่สุดนะครับท่านรองมณีผมอยากจะให้พวกเราช่วยกันนะทั้งหมดเนี่ยไปสรุปแล้วก็ค่อยให้สรุปพวกพวกนักเรียนกัน
ค่อยๆส่งเที่ยวที่
เอ่อก็ค่อยส่งผมทีหลัง นะแต่ว่าตอนนี้ให้บันทึกไว้ก่อน
ว่าเราคุยอะไร
ให้ อ่าบันทึกไว้ข้างหลังก่อนก็ได้
กันบ้าง
ขออนุญาตอัดเสียงนะครับ
อ่าได้ได้อ่า แล้วเราบันทึกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยค่อยไปคุยกันทีหลังแล้วก็สรุปเป็นเป็นแผ่นเรียนชุดนี้ส่งผมนะครับอ่า
ทำการบ้านแล้วอาจารย์
โอเค อะไรนะ
ทำการบ้านส่งแล้ว
อ่าถ้ามีการบ้านแล้วก็โอเคถ้ามีการบ้านก็เล่าเล่า มีการบ้านทำเสร็จหรือยังการบ้าน
ยังยังค่ะ
เออ
ที่ที่ท่านรองมนตรีพูดไว้เลยให้ทำเป็นการบ้าน
โอเค
คือเราจะคุยกันตอนนี้แหละ เราจะคุยกันตอนนี้แล้วก็ไปเรียบเรียงแล้วก็ส่งได้
โอเคครับ โอเคปกติมีบางโรงเรียนเขาทำไว้ล่วงหน้าก็มีของเราไม่ได้ทำไม่เป็นไรก็ทำทีหลัง เชิญมาลีครับ
ค่ะ ก็คือในโปรแกรมสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียนเนี่ย ถ้าเรานึกภาพออกมันจะมีรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ที่ด้านบนเป็นเรื่องตนเอง ด้านซ้ายเป็นเรื่องทีมงาน แล้วก็ด้านขวาเป็นเรื่ององค์กรเนาะ เพราะฉะนั้นในตอนที่อาจารย์เล่าเนี่ย ก็อยากจะให้อาจารย์เล่าโดยโดยที่ตรงศูนย์กลางเนี่ยก็คือสมาธิก็ก็คือ สติแล้วกันเนาะอยู่ตรงกลาง ทีนี้ตอนที่อาจารย์เล่าเนี่ย ตอนนี้ก็อยากจะเอ่อ โครงการเนี้ยยังไงถึงถึงแม้ว่าผู้รับบริการของโรงเรียนก็คือนักเรียนเป็นหลัก แล้วก็ที่ตามมาก็คือผู้ปกครอง ที่ตามมาก็คือเครือข่ายหรือว่าชุมชนอะไรก็แล้วแต่นั่นคือผู้รับบริการของอาจารย์เนาะ ทีนี้คุณภาพบริการก็มาจากผู้ให้บริการนี่แหละ จากสตาฟทั้งหลาย ซึ่งสตาฟทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะครูเนาะอย่างที่เราเคยทราบกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสตาฟไม่ว่าจะเป็นแม่ครัว ภารโรงช่างโชเฟอร์อะไรกันแล้วแต่ นะคะทีนี้คนเหล่านั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าอาจารย์จะฉายภาพก็ฉายภาพตอนตอนเล่าภาพรวมได้ แต่ว่าก่อน
ถ้ามีสติแล้วก่อนคนข้างๆก็จะได้สติจากเรา มันไม่เติมไฟให้กันและกันมันก็เหมือนกับ คนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นไฟมามันก็จะช่วย ถ้ายิ่งมีมีมีเย็นเยอะไฟไฟมันก็จะดับ ทีนี้พอไฟดับปุ๊บการทำงานมันก็จะไปได้ ถ้าหยุดสักน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำงานที่ซึ่งโดยเฉพาะในองค์กร องค์กรโดยเฉพาะของของเรานี่เป็นองค์กรที่มีความ active นะครับเทศบาลบูรพามีความ active และมีความสำเร็จเยอะแยะมากมาย ในขั้นสุดท้ายเราก็จะได้รับรางวัลพระราชทานอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เราองค์กรสำเร็จคือทุกคนในที่นี่เนี่ยมีสติโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้ฝึกไม่ได้นั่งถ้าเป็นรูปแบบนั่งหลับตาอันนี้คือรูปแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าโดยในการปฏิบัติเพราะบางครั้งก็เวลาทำปุ๊บทุกคนก็จะเลี่ยงที่จะเกิดปัญหาโดยกติกานี้ไม่ได้สร้างมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เกิดขึ้นโดยจิตสำนึกของความเป็นบุคลากรความเป็นครู เกิดขึ้นโดยที่ได้รับบ่มเพาะจาก องค์กรด้วยกันจากผู้บริหารด้วยที่สอนเรามาหรืออะไรอย่างนี้ มันจะมาช่วยๆกันผมว่าในนั้นนะอันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่เป็นแบบแพทเทิร์นที่เรากำหนดไว้แต่ผมมองอย่างนั้น มันก็ส่งผลส่งผลอย่างงานใหญ่ๆงานใหญ่ๆล่าสุดเนี่ยผมแทบไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะว่าผมป่วยจะมากกว่า น่าจะผมจะป่วยตั้งแต่เดือนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับงานกับองค์กรเลยประมาณเดือนพฤศจิกาที่ค่อนข้างที่จะหายไปเลย จนผ่าตัดเสร็จจนอะไรกลับมาก็อีกก็กุมภาพันธ์ผมนึกว่าประเมินเสร็จไปแล้วโดยพระราชทานก็ยังครับผมก็มาร่วมงานได้อีกประมาณช่วย เป็นกำลังใจนะครับไม่ใช่ช่วยแรงได้อยู่ประมาณสามอาทิตย์ก็ประเมินผ่านไป ตอนนี้ก็หลายๆอย่างผมเชื่ออย่างนั้นเชื่อเชื่อพวกเราถ้าพวกเราไม่มีสติแต่ในรูปแบบท่านที่ท่านรองคนนี้พูดถึง ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำไปเป็นเป็นลักษณะของรูปแบบแต่ว่าจริงๆแล้วเราปฏิบัติเราทำกันอยู่เราคุยกันอยู่เราโทรหากันอยู่บางทีเสียงกระทบกันนู่นมาแล้วก็เออทำเป็นรู้จักหน้าที่ขึ้นมา นี่คือ